กากหญ้า กากหญ้า ตักกากหญ้า ที่ที่กากหญ้าเป็น มันมีขี้หมูเราเทแล้วมันมีนั่นอยู่ ได้ยัง ใกล้ๆใกล้ๆ ครับวันนี้เรานะครับก็มีสมาชิกมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำอินทรีย์วัตถุก็คือทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เราอยากให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยก็จะมีหลายๆคนที่แบบ ถามนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์วัตถุว่า บางทีเรายังคิดว่าการที่เราใช้อินทรีย์วัตถุที่มาจากฟาร์มนะครับเขาว่ามาจากฟาร์มก็คืออย่างขี้หมูอย่างเงี้ยโอเคเลยโอเคเลย มาจากมามาจากฟาร์มเนี่ยบางทีเราคิดว่ามันมีโซดาไฟนะครับมันมีโซดาไฟหรือว่ามันมีสารเคมีที่ราดไปกับฟาร์มเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องได้เข้าใจว่าการที่เรา ทำอินทรีย์วัตถุเนี่ยเราต้องดูคุณภาพนะครับดูคุณภาพไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างเช่นที่นี่เราจะใช้อยู่สองตัวหลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของ กากหญ้านะครับอันนี้จะเป็นกากหญ้าจากโรงงานชีวมวลนะครับจะเป็นหญ้าเนเปียสดๆแล้วก็เอทานอลแล้วก็ขี้งัว แล้วก็อัดแก๊สเอาแก๊สไปปั่นไฟฟ้าขายให้รัฐบาลส่วนที่เหลือคือกากตัวนี้ได้เอา วิจัยมาแล้วนะครับทางฟาร์มได้วิจัยมาแล้วว่าธาตุอาหารเนี่ยมันมากกว่าโดยเฉพาะตัว P กับตัว K เนี่ยก็คือตัวฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยมากกว่ามาตรฐานของกระทรวงกำหนดนะครับส่วนไนโตรเจนเนี่ยน้อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าการที่สร้าง ธาตุอาหารให้แก่พืชเนี่ยเป้าหมายก็คือสามตัวก็คือทั้งไนโตรเจนทั้งฟอสฟอรัสทั้งโพแทสเซียม เราจึงใช้มูลสัตว์นะครับมูลสัตว์โดยเฉพาะขี้หมูขี้หมูที่เราไปเอามาเนี่ยบางทีท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ถ้ามันมีโซดาไฟมาเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะเกิดรากโรคเน่ารากเน่าเนี่ยอันนั้นคือปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะให้ดูว่าขี้หมูที่เราเทออกมาเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรแล้วเราเชื่อได้อย่างไรว่ามันจะสามารถเกิดธาตุอาหาร โดยเฉพาะในน้ำหมักของเรานะครับในน้ำหมักของเราเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าฮิวมัส ฮิวมัสก็คือจุลินทรีย์นะครับไอ้ฝ้าขาวๆตัวเนี้ยที่ลอยๆอยู่เนี่ยบางทีเกษตรกรยังคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเชื้อโรคไหมที่มันมีราเพราะว่านั้นราเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าราที่มีประโยชน์กับราที่เป็นโทษไม่ไม่ ไม่จะคิดว่าเกิดเป็นเชื้อราแล้วจะจะอันตรายหมดนะครับอันนี้ก็คือ ถังน้ำจุลินทรีย์เราที่เป็นของเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เดี๋ยวเราจะให้ดูขั้นตอนก็คือขี้หมูที่เราเราใช้กันอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูขี้หมูอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นขี้หมูจากฟาร์มนะครับเป็นขี้หมูจากฟาร์มเพราะนั้นถ้าหากว่าขี้หมูจากฟาร์มเนี่ยข้อดีก็คือไม่ใช่ขี้หมูแก๊สนะครับถ้าเป็นขี้หมูแก๊สธาตุอาหารก็จะน้อยลงไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นขี้หมูฟาร์มที่ยังไม่ได้อัดแก๊สเนี่ยธาตุอาหารมันก็จะเยอะนะครับถ้าหากว่าท่านดูดีๆนะครับจะมีราขาวขึ้นในบริเวณของมูลตัด ถ้าหากว่าราขาวขึ้นเนี่ยแสดงว่าท่านวิตกกังวลเรื่องของสารปนเปื้อนก็คือโซดาไฟที่จะมาล้างคอกล้างอะไรเนี่ยอย่าไปวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจับออกมาเนี่ยข้างในก็จะเป็นราขาวเพราะฉะนั้นคำว่าราขาวก็คือฮิวมัสเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า โครงสร้างของอินทรีย์วัตถุเนี่ย ถ้าตราบใดที่มีไนโตรเจนสูงเนี่ยราขาวก็จะขึ้นเร็ว แต่ถ้าหากว่าไม่มีไนโตรเจนมีแต่ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจะขึ้นช้าขึ้นน้อยเพราะฉะนั้นให้เรามองในในเรื่องของธาตุอาหารก่อนนะครับอันนี้เราใช้ขี้หมู ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้กากหญ้าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเรากำลังเน้นเรื่องของธาตุอาหารให้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ความรู้กับพี่น้องทุกคนว่าถึงเวลาแล้วนะครับเอาองค์ความรู้ครับเราเอาอินทรีย์วัตถุสามารถใช้ได้ทุกอย่างแต่ส่วนผสมการทำความชื้นตรงนั้นถือว่าเป็นจุดสำคัญเราอยากให้ทุกคนได้ได้เข้าใจนะครับเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยเราก็จะเจอเกษตรกรที่ที่ถามเรานะครับถ้าหากว่าเป็นขี้หมูนะครับเป็นขี้หมูเราก็ หนึ่งเรื่องกลิ่นนะครับถ้าตากแห้งแล้วกลิ่นจะไม่มีถ้าหากเราจะเก็บวัตถุดิบไว้นานๆเนี่ยควรจะเป็นวัตถุดิบที่ตากแห้ง
มามามานี่
ถ้าตากแห้งแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่า ธาตุอาหารจะหายแต่ถ้าเราโดนฝนโดนน้ำเปียกอันนั้นธาตุอาหารจะหายหายเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยจะย่อยอินทรีย์วัตถุออกมาเป็นฮิวมัสและฮิวมัสก็สามารถระเหยไปอากาศได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้สมาชิกที่ สนใจกำลังจะปลูกผักนะครับกำลังจะปลูกผักแล้วก็ อยากปลูกทุเรียนอยากปลูกพืชที่ทำให้เจริญเติบโตเราก็จะเน้นเรื่องไนโตรเจนเยอะนะครับไนโตรเจนเยอะทีนี้เรามาดูส่วนผสมของเรานะครับอย่างที่เราเคยบอกว่า ธาตุอาหารนะครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ราเขียวเริ่มขึ้นแล้วนะครับราเขียวเริ่มขึ้นแล้วพอราขาวแก่ตัวไปก็กลายเป็นราเขียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา อย่างนี้เราจะเห็นชั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ก็จะกินลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปุ๋ยของเราอินทรีย์วัตถุของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของฮิวมัส ราขาวสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเชื้อไตรโคเดอร์มาก็สามารถรักษารากพืชโรคพืชได้เลยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราอยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องใช้เนี่ยอย่างเช่นคำถามว่า ถ้าหากว่าเราต้องการหนึ่งตันเนี่ยเราจะใส่น้ำเท่าไหร่เราจะใส่จุลินทรีย์เท่าไหร่เราจะใส่น้ำตาลโมลาร์เท่าไหร่อันนี้ตอบไม่ได้ในกระบวนการเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของน้ำแต่ถ้าหากว่าเป็นจุลินทรีย์กับน้ำตาลโมลาร์เนี่ยอันนี้ชัดเจนก็คือหนึ่งถ้าหนึ่งปุ๋ยหนึ่งตันเนี่ยจะต้องใส่น้ำตาลโมลาร์เนี่ยไม่น้อยกว่าห้ากิโล แล้วจุลินทรีย์เนี่ยไม่ว่าจะทำเรื่องของขยายแล้วหรือไม่ขยายเนี่ย ก็จะใช้อยู่ประมาณสักอย่างน้อยห้าลิตรขึ้นไปแต่ของเราเนี่ย ส่วนมากแล้วบางทีพี่น้องซื้อจุลินทรีย์ลกหมูของเราไปหรือว่าทำจุลินทรีย์ลกหมูเอง ห้าสองปีสามปีแล้วเราจะมาทำพวกปุ๋ยหมักตัวเนี้ยอันนี้ไม่ควรที่ไม่ควรเพราะอะไรครับเพราะระยะการหมักของเราถ้าหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้าสามเดือนแรกเราได้ธาตุอาหารหลัก ถ้าสามเดือนหลังก็คือหกเดือนแล้วเนี่ยได้ธาตุอาหารรองแล้วหนึ่งปีเนี่ยก็คือเก้าเดือนเนี่ยเราจะได้ธาตุอาหารเสริมเพราะฉะนั้นจะหนึ่งปีสองปีสามปีเราเก็บไว้แล้วเวลาเราจะใช้เรามาขยายแล้วจะเกิดฝ้าขาวแต่เราเอาไปใช้การ ย่อยสลายอันนี้น่าเสียดายแต่ถ้าหากว่าเราไปหมักแค่ สามเดือนหกเดือนแล้วสามารถเอามา ขยายแล้วก็คือทำ ทำเรื่องของอินทรีย์วัตถุตรงนี้ทำได้นะครับไม่ว่าหมักจากผลไม้หมักจาก ก้างปลาเศษปลาหรือหมักจากเศษอาหารก็สามารถหมักแล้วก็เอามาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปหมักนานไม่ต้องไปทำที่ที่เหมือนกับเราเอาไว้ใช้ประโยชน์คือการฉีดนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเดี๋ยววิธีการเติมของเราคือน้ำเนี่ยเราใส่ไว้อันนี้คือน้ำสองร้อยลิตรวัตถุดิบของเราเนี่ยอาจจะแห้งอาจจะใช้น้ำเฉพาะบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับเฉพาะบริเวณตรงนี้อาจจะใช้ถึงสองถังสามถังแต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้น้ำจุลินทรีย์พอราดเสร็จปั๊บเราสามารถใช้น้ำเปล่าฉีดลดลงไปได้เลยนะครับแล้วก็เอารถตีเดี๋ยวเราจะทำให้ดูขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดว่า เป็น เหมือนกับเป็นลูกศิษย์นะครับอยากจะ ทำปุ๋ยให้มีคุณภาพทำปุ๋ยจำหน่ายทุกคนสามารถทำได้ไหมทุกคนสามารถทำได้แต่ขออย่างเดียวนะครับขอว่าอย่าหลอกผู้บริโภคก็คือเราต้องเน้นเรื่องของคุณภาพในการผลิตก่อนถ้าเราผลิตแล้วคุณภาพได้นะครับเราสามารถที่จะเอาเรื่องของน้ำจุลินทรีย์เอาเรื่องของปุ๋ยหมักไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ควรทำแต่ถ้าหากว่าผู้บริโภคก็คือพี่น้องประชาชนที่อยากจะซื้อปุ๋ยหมักอยากจะซื้อน้ำจุลินทรีย์ถ้าอ้างอิงว่าเป็นลูกศิษย์ตรงชนะขอให้ติดตามผลงานนิดนึงว่าณวันนี้เขาทำผักไหมณวันนี้เขาทำผลไม้ไหมณวันนี้เขาพร้อมหรือยังที่จะเปิดเผยความรู้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรเลยยังไม่เคยมีผ่านประสบการณ์ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยแต่ทำน้ำหมักทำทำปุ๋ยหมักขายอันนั้นระวังนะครับเพราะว่าการทำปุ๋ยหมักขายเนี่ยข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือได้เงินแน่ๆขายแล้วแล้วกันแต่ว่าใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้ทำตามข้อมูลของกรมวิชาการกำหนดอันนั้นไม่ควรเพราะเราต้องการให้เกษตรกรหันกลับมา ดูต้นทุนเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เกษตรกรไปไม่ได้ไปไม่รอดเพราะว่าเวลาเราไปซื้ออินทรีย์วัตถุมาเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าอินทรีย์วัตถุของเขาเนี่ยใช้อะไรบ้าง และอินทรีย์วัตถุมีธาตุอาหารอะไรก็ไม่รู้เราจะไปใช้เนี่ยมันจะงามหรือเปล่ามันจะติดดอกออกลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นคือเกษตรกรที่ไม่สามารถไปรอดเลยก็คือไม่รู้ตั้งแต่เริ่มต้นรู้อย่างเดียวว่าวันนี้ฉันซื้อปุ๋ยมาไม่ว่าจะเงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าอินทรีย์วัตถุมันคืออะไรเรารู้แล้วว่าเรามาใส่แล้วมันจะสามารถให้ธาตุอาหารอะไรแล้วจะเกิดกระบวนการอย่างไรเพราะฉะนั้นที่นี่เราพยายามไลฟ์สดไม่ได้อวดอ้างว่าเฮ้ยของอาจารย์ตรงนี้ดีนะต้องซื้อไม่ใช่นะครับแต่เราอยากให้ดูความเป็นจริงว่าทุกวันนี้เรานิ่งแล้วคำว่านิ่งหมายความว่าเราเจออินทรีย์วัตถุตัวไหนมาผสมกันแล้วแล้วเราลองไปปลูกเราจะไลฟ์สดเรื่องผักนะครับตอนนี้เราก็จะไลฟ์เรื่องอย่างเช่นฟาร์มของสมชายนะครับของสมชายที่อยู่ราชบุรีไม่ว่าจะที่ ปากช่องที่เราไปปลูกให้ของกรมพัฒนาที่ดินเราก็ไลฟ์สดไปเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันแล้วให้เห็นผลว่าสิ่งที่เรากำลังเปิดเผยนั้นก็คือหลักความจริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะขายปุ๋ยทุกคนมีสิทธิ์ขายทุกคนมีสิทธิ์ให้ความ มีสิทธิ์ให้ความรู้เกษตรกรก่อนก่อนที่จะซื้อเปรียบเสมือนว่าเราป่วยถ้าเกิดไปหาหมอเนี่ยไม่ใช่หมอมาถึงจ่ายยาเลยยาเก็บไว้หรือก็จ่ายจ่ายเลยไม่ใช่แล้วนะครับเพราะนั้นต้องถามอาการก่อนเพราะนั้นการทำเกษตรก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อปุ๋ยคุณจะไปใส่อะไรจะไปปลูกผักคุณจะไปใส่ไม้กำลังเจริญเติบโตหรือคุณใส่ให้มันติดดอกหรือใส่ให้มันติดลูกอันนั้นต้องคุยกันก่อนแล้วจะได้ปรับสูตรปุ๋ยเพราะปุ๋ยเนี่ยมันจะมีแค่สามตัวครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมถ้าต้องการให้งามก็ใส่ไนโตรเจนสักสองสามส่วนถ้าต้องการให้ติดดอกออกลูกสะสมอาหารให้ใบแก่จัดให้เซลล์แก่ให้เกิดการตาดอกก็ใส่ฟอสฟอรัสสักสองสามส่วนไนโตรเจนส่วนเดียวนั่นคือการปรับไปปรับมาแค่สามสูตรเพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับปุ๋ยเคมีไม่ว่าสิบหกยี่สิบศูนย์สิบหกแปดแปดสิบสามสิบสามยี่สิบสี่อะไรเยอะแยะก็ตักแค่สามส่วนนะครับอันไหนใส่หน้ามากก็สูตรมากอันไหนใส่กลางมากก็สูตรมากอันไหนใส่ท้ายมากก็สูตรมากตัวไหนไม่ใส่ก็เรียกว่าสูตรก็คือไม่ได้ใส่ นะครับอยากให้พี่น้องหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์แต่อย่าปฏิเสธเคมีเรื่องความรู้คำว่าปฏิเสธเคมีความรู้ก็คือไม่ใช่เอาเคมีมาใส่เอาความรู้จากเคมีที่นักวิชาการวิเคราะห์มาแล้วว่า เจริญเติบโตต้องใส่ตัวไหนสะสมอาหารต้องใส่ตัวไหนติดดอกออกลูกเร่งความหวานต้องใส่ตัวไหนเราสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนั้นเอามาวิเคราะห์แล้วเปลี่ยนแปรสภาพเป็นอินทรีย์อินทรีย์สามารถตอบสนองได้หมดนะครับนั่นคือเหตุผลตอนนี้เราเริ่มต้นนะครับเราใช้น้ำตาลใส่ก่อน นะครับอันนี้น้ำตาลก็น้ำหนักอยู่ที่แปดกิโลนะครับแปดกิโลเราก็ใส่ลงไปนะครับ ถามว่าน้ำตาลโมลาดนี่มีพิษไหมน้ำตาลโมลาดมีพิษนะครับ แต่ทำไมถึงมาใช้ประโยชน์ได้เพราะน้ำตาลโมลาดสามารถที่จะ มีความหวานในเมื่อมีความหวานแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ก็จะมากินความหวานแล้วก็ย่อยสารตกค้างมาเป็นอาหารพืชเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ไม่ว่าจะกากน้ำตาลถ้าใช้ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถที่จะย่อยสลายสารตกค้างมาเป็นอาหารพืชได้นะครับให้เน้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปั๊บน้ำจุลินทรีย์ไปถังนะครับใส่น้ำตาลโมลาดเข้าไปน้ำก็จะดำ นะครับ ทุกวันนี้เราจะพยายามทำนะครับเพื่อต้องการให้เห็นว่าต้นไม้เนี่ยถ้าธาตุอาหารมันเพียงพอมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อยก็สามารถที่จะ ธาตุอาหารเพียงพอละอันนี้เป็น จุลินทรีย์ปลานะครับจุลินทรีย์ปลา ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเรากลัวว่าน้ำจะไม่พอเนี่ยหลักการง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยเติมลงไปในนี้เลยแล้วก็ตักสาดสาดสาดก็สามารถทำได้นะครับ
เดี๋ยวเปิดน้ำ เปิดเปิดน้ำเดี๋ยวเอา
เด็ดเด็ดเอาเอาที่ออก เด็ด
กำลังไปเปิดครับ
เนี่ยเอาพวกนี้ออกไปเอาพวกนี้ออก นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ราดนะครับเราก็สามารถที่ใช้ เนี่ยครับ ราดไปอย่างนี้เลยนะครับ ราดให้ทั่วๆนะครับเพื่ออะไรครับ
ต้องเขย่าอันนี้ ล้างอันนี้ไหม
เพื่อต้องการ ถ้าหากว่าท่านเจอขี้หมูเหม็นๆขี้ไก่เหม็นๆถ้าท่านทำกระบวนการตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าภายในประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยกลิ่นเหม็นก็จะหายนะครับกลิ่นเหม็นจะหายถามว่าในระหว่างเราใส่น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลใส่จุลินทรีย์เนี่ยทำไมกลิ่นหายเหม็นได้เพราะว่าน้ำตาลจะเป็นอาหารจุลินทรีย์แล้วจุลินทรีย์ก็จะมากินน้ำตาลคือเป็นสิ่งมีประโยชน์ก็จะครองพื้นที่เมื่อครองพื้นที่แล้วกลิ่นก็จะไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะตักราดนะครับ ตักตัวราดเลย ตักราด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จบคน เล่นน้ำอยู่นู่น ลง สนุกใหญ่เลย
เราเห็นว่าความชื้นไม่พอนะครับเมื่อเราราดจุลินทรีย์ปริมาณเข้มข้นแล้วเราสามารถจะใช้สายยางนี้ฉีดได้เลยนะครับพยายาม
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ตักตักน้ำให้หมดจะได้ทำออก นะครับเราจะพรมวัตถุดิบอย่างนี้นะครับ พรมเพื่ออะไรครับเพื่อให้ความชื้นได้ถ้าความชื้นไม่ได้ ราขาวก็จะไม่ค่อยเกิดแล้วความร้อนก็จะหายเร็วนะครับความร้อนจะหายเร็วราดราด นะครับเดี๋ยวพอเราราดกล่าวว่าพอดีแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้รถตีนะครับใช้รถตีพอตีเสร็จแล้วเราก็มาจับความชื้นดู ถ้าความชื้นยังไม่ได้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้น้ำเปล่าหรือ
ตรงก้นถังอะคุณวัดเออ
นะครับหรืออาจจะใช้น้ำตาล ผสมกับน้ำแล้วก็ ราดลงไปอีกนะครับราดลงไปอีก เอาถังออกเลย
เทลงเลยเนี่ย
เอาถังออก วัดเอาเสือ เอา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 เหล็กมันออก เอาเลยไม่เป็นน้ำออกน้ำที่เลย ที่เลย แล้วน้ำออกแล้ว
ปิดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวอาจจะยังไม่ได้ที่ อาจจะได้ที่
ย้อนไป ย้อนย้อนย้อน ย้อนไปเราจะทำน้ำเยอะ วิธีวิธีการตีนะครับบางทีถ้าความชื้นยังไม่ได้นะครับ เราตีไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำผสมน้ำตาลแล้วก็ราดลงไปหรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีมีน้ำตาลหน่อยๆก็จะยิ่งดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาถุงแล้วก็น้ำใส่ ถังใส่ ถังที่เนี่ย ฝั่งมาลิที่แห้ง เออน้ำเปล่า เอาน้ำใส่ น้ำเปล่า ถ้าเราตีหมักไว้ประมาณสัก แค่คืนเดียวสองคืนนะครับราขาวก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับราขาวก็จะขึ้นถังแล้วนะถังเปล่าอะ
น้ำเปล่า
ถ้าเรามี มีรถนะครับเราสามารถที่จะ
อันนี้ก็ได้
เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ก็คือการที่เราใช้รถคลุกเคล้านะครับพอคลุกเคล้าเสร็จพอความชื้นได้เราสามารถตักใส่กระสอบได้เลยนะครับสามารถตักใส่กระสอบได้เลยหรือเราอาจจะทิ้งไว้สักวันสองวันเพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายหรือว่าเกิดความร้อนราขาวก็จะขึ้นเยอะนะครับนี่คือวิธีการทำหลักการง่ายๆ
แล้วน้ำตาลที่ใส่แล้ว
ใส่ตรงนี้ นี้เราก็ใส่ ตัวนี้เราสามารถที่จะ ปลูกผักโดยโดยใช้อินทรีย์วัตถุร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือเราจะผสมดินก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อที่เราใส่ใส่เข่งเล็กๆเอาไว้นะครับว่าถ้าธาตุอาหารเพียงพอเนี่ยการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราให้ไปดูนิดนึงครับผม อันนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุ อันนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับที่เราเตรียมใส่ถุงไว้เพื่อจะเพาะมะพร้าวเพราะว่าการที่เราทำมะพร้าว ทำกล้วยทำส้ม เราจะไม่ได้ใช้ ใส่ดินหรือเน้นไปทางขี้เถ้าแกบแกบดิบถ้าเน้นทางขี้เถ้าและแกบและแกบดิบเนี่ยปัญหาคือระยะแค่ไม่เกินเดือนเนี่ยต้นไม้จะเริ่มเหลืองแล้วก็แคะแกนละแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมธาตุอาหารอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปลูกมะพร้าวเนี่ยอยู่ได้ สองสาม เดือนต้นใบเนี่ยจะสามารถที่จะ ถ้าจะถึงถ้าปลายใบนี่แทบจะถึงหัวเลยเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำทำมาเพราะว่าเราเน้นคุณภาพมากกว่านะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับเราเราคุยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ อันนี้เป็นอินทรีย์วัตถุที่เราเราคุยออกมาเราทำแล้วนะครับนี่ราขาวขึ้นเยอะนะครับ ราขาวคือบ่งบอกถึงธาตุอาหารก็คือฮิวมัสถ้าตราบใดที่ราขาวขึ้นเยอะแสดงว่าไนโตรเจนจะมีเยอะนะครับแล้วก็กระบวนการก็คืออันนี้ร้อนนะครับเดี๋ยวเราเห็นได้เห็นนะครับจะเห็นฟันขึ้นเลยนะครับผม เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นฟันขึ้นเนี่ยมันร้อนนะครับร้อนนี่แตะใช้ไม่ได้เลยนะครับถามว่าร้อนแล้วเราใส่ถุงได้ไหมได้ครับเราสามารถที่จะอัดน้ำลงไปนะครับพอกระบวนความร้อนจบแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุอาหารทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือความร้อนคือฆ่าเชื้อราที่เป็นโทษนะครับส่วนรามีประโยชน์เราใส่น้ำตาลใส่ลำลงไปมันก็สามารถที่จะเป็นธาตุอาหารได้เป็นฮิวมัสได้นะครับนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราเตรียมใส่ถุงจะทำมะพร้าวประมาณ ประมาณพัน พันต้นนะครับพัน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ เราใส่อินทรีย์วัตถุร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ถ่ายย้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 ายข้ามครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็น กล้วยนะครับกล้วยเพาะเนื้อเยื่อกาบขาวท่ายาง นะครับอันนี้ก็คืออินทรีย์วัตถุที่เราเราทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวัตถุดิบของเรานะครับอย่างเราคุยไปเนี่ยครับราขาวขึ้นเต็มเลย นะครับอันนี้คือราขาวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่มีราขาวเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็งามนะครับยังไงก็งามตอนนี้รากก็ข้างล่างก็ออกลงดินละนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเวลาเราไปปลูกนะครับหลักการง่ายๆเวลาปลูกก็จะปลูกง่ายนะครับเนี่ยครับเราสามารถดึงออกจากเข่งนะครับนี่เราเป็นเข่งอยู่ นะครับสามารถที่ดึงออกจากเข่งอย่างนี้ได้เลย นะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับไปปลูกยังไงก็โตเลยนะครับแล้วก็ไม่ตายโอเคไปยังครับ นะครับตอนนี้เรา เปลี่ยนสภาพนะครับจาก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผลไม้ ชนิดไหนก็ช่างนะครับที่ใส่เคมีมาเราจะมาเลี้ยงเลี้ยงจนเจริญเติบโตได้ดีกว่าเคมีเราถึงจะขายเราถึงจะ เอาไปปลูก แต่ถ้าเกิดว่าซื้อจากเคมีมาแล้วไปปลูกเนี่ยโอกาสตายจะสูงนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้นิดนึง นะครับอันนี้เราก็ใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงแล้วอีกสักระยะหนึ่งเราก็จะใส่เป็นเข่งใหญ่นะครับตอนนี้ก็แตกใบอ่อนนะครับเราจะเห็นการแตกใบอ่อนของ ของส้มนะครับเนี่ยครับ กำลังแตกใบอ่อน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับตอนนี้ก็เริ่มติดดอกนะครับเริ่มติดดอกค้าเข่ง นะครับแต่ติดดอกเราก็ต้องเอาออกกันนะครับ ต้องเอาออก อันนี้ก็จะเป็นที่เราเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เพื่อต้องการ เอ่อเอามาใส่ถุงนะครับขั้นตอนการใส่ถุงนะครับอย่างด้านนี้ครับ ก็คือเราจะดูนะครับเราจะดูของเราก็คือการที่เราซื้อมานะครับเขาเสียบยอดมา พอเสียบยอดมาเราก็จะดูว่าการเจริญเติบโตการที่ หุ้มนะครับถ้าหุ้มดี นะครับแล้วอมเหมือนกับกลืนเป็นต้นเดียวกัน เราก็ถึงจะจำหน่ายนะครับถึงจำหน่ายถ้าเป็นแบบนี้เราก็ยังไม่จำหน่ายนะครับนี่ก็คือเราใส่ใจขั้นตอนในการอยากให้ ผู้ ที่อยากทำเรื่องเกษตรเอาความรู้ครับถ้าท่านมีความรู้แล้วท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าจะทำไม่ได้ไม่ว่าจะทำผลไม้ทุกชนิดทำได้หมดแล้วตอนนี้คนที่สั่งส้มไปเราจะแนะนำวิธีการปลูกวิธีการปลูกขั้นตอนเป็นยังไงปลูกยังไงแล้วก็ใส่ปุ๋ยยังไงนะครับเราก็ไปปลูกที่ไหนเราก็จะถ่ายคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกไม่ช้านี้เราจะไปปลูกที่แถวบางน้อยนะครับเป็นสวนส้มเก่า จะปลูกประมาณสักสิบกว่าไร่นะครับเราจะทำอยู่ ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ท่านติดตามผลงานของเรานะครับไม่ว่าการทำอินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะการทำ ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าการทำต้นไม้นะครับสิ่งที่เราไลฟ์สดบ่อยๆเพราะอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าความสำคัญนะครับเดี๋ยวอีกสองสามวันเราก็จะไปที่ ปากช่องนะครับที่เราปลูกผักได้ประมาณไม่กี่วันนะครับประมาณยี่สิบวันเนี่ยตอนนี้ผักเรางามนะครับแล้วก็สลงสลัดก็งามหมดละนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม